ฉันไม่ต้องการอาบน้ำ จริงๆ ฉันอาบน้ำไปแล้วประมาณเดือนที่แล้วนะ ฉันคิดว่าน่าจะเดือนที่แล้วเนี่ยแหละ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย The pigeon needs a bath เมื่อเราอยากให้เจ้านกพิราบตัวนี้นะคะ มันอาบน้ำ เพราะว่ามันสกปรกและก็เหม็นมากๆค่ะ เราไปดูกันนะคะว่ากว่าเจ้านกพิราบจะอาบน้ำได้ มันยุ่งยากขนาดไหนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เฮ้ย สวัสดี ฉันไม่รู้ว่าเธอสังเกตหรือเปล่านะ แต่ว่านกพิราบเนี่ยมันสกปรกมากเลย ฉันก็เลยอยากจะให้เธอช่วย เพราะว่านกพิราบอะต้องไปอาบน้ำ นั่นมันเป็นความคิดเห็นที่สำคัญไหมนะ นั่นเป็นตัวตลกหรือเปล่า ฉันไม่ต้องการอาบน้ำ จริงๆ ฉันอาบน้ำไปแล้วประมาณเดือนที่แล้วนะ ฉันคิดว่าน่าจะเดือนที่แล้วเนี่ยแหละ สะอาดหรือสกปรกมันก็แค่เป็นคำคำหนึ่งใช่ไหม ฉันรู้สึกสะอาด บางทีเธอนั่นแหละที่ต้องไปอาบน้ำ เฮ้ย แล้วเธออาบน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ให้เด็กๆช่วยตอบเลยค่ะ อาบน้ำเมื่อเช้าไง โอ้ นั่นมันเมื่อเร็วๆนี้เองนี่ ชีวิตมันสั้นนะ เราควรจะไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญ อย่างเช่นการอาบน้ำ กลิ่นเหรอ ฉันไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลย เออ และฉันคิดว่ามันก็เป็นกลิ่นปกตินะสำหรับนกพิราบ เธอรู้ไหมบางที่นะการทักเรื่องอาบน้ำอะเป็นสิ่งที่ไม่สุภาพ แล้วก็มีแมลงวันมาตอมนะคะ เฮ้ย มันแค่เป็นเรื่องบังเอิญ แล้วแมลงวันก็พูดว่า เฮ้ย ไปอาบน้ำเหอะ โอเคก็ได้ must ถ้าเธอต้องการเป็นอย่างมากนะ ฉันก็จะไปอาบน้ำ เออ แล้วเจ้านกพิราบนะคะ ก็เตรียมอาบน้ำ แต่น้ำร้อนเกินไป ก็เลยต้องปรับน้ำ โอ้ น้ำเย็นเกินไป ต้องปรับน้ำ โอ้ น้ำอุ่นเกินไป โอ้ น้ำร้อนเกินไป ปรับน้ำอีก โอ้ย นี่มันเปียก โอ้ย นี่มันเย็นเกินไป ปรับน้ำ โอ้ย ไม่มีของเล่นเลย อ่ะ ของเล่นเยอะเกินไป เอาออก โอ้ นี่มันลึก น้ำลึกเกินไปนะ โอ้ย อันน้ำนี้ก็ไม่พอ ฉันต้องเติมน้ำอีก โอ้ อันนี้มันเย็นเกินไปนะ ต้องเติมน้ำอีก โอ้ย นี่มันก็ร้อนไปอีกแล้ว ต้องเติมน้ำอีก โอ้ นี่มันก็ดูเงาสะท้อนเกินไปนะ เฮ้ย นี่ก็ร้อนเกินไป ปรับน้ำอีก อ่ะ ฉันคิดว่าตอนนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ แล้วมันก็โดดตู้มลงไปเลยค่ะ โอ้ สนุกสนุกล้างล้าง แล้วมันก็ร้องเพลงลอยตัวเล่นบับเบิ้ลนะคะ แล้วก็เล่นหัวแม่เท้าตัวเอง แล้วก็เล่นของเล่นค่ะ แล้วก็บอกว่ามันเป็นปลา สิบชั่วโมงผ่านไปนะ นกพิราบก็บอกว่า ฉันขออยู่ที่นี่ตลอดไปได้ไหม มันกลายเป็นนกที่ชอบอาบน้ำสุดๆไปเลยค่ะ จบแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นเรื่องราวสุดกวนเหมือนเดิมนะคะ ของเจ้านกพิราบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ